บลิ๊งค์ทั่วโลกสุดทน ศิลปินชาวมาเลเซีย แต่งเพลงหยาม BLACKPINK เป็นขวัญใจของแฟนคลับทั่วโลกเลยล่ะค่ะ สำหรับสี่สาวจากวง BLACKPINK เกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังจากประเทศเกาหลีใต้ จากค่าย YG Entertainment ที่ประกอบไปด้วย เจนนี่ จีซู โรเซ่ และลิสา ลลิษา มโนบาล BLACKPINK เป็นศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปที่โด่งดังไปทั่วโลก โดยชื่อวง BLACKPINK มีความหมายว่า Blackpink คือความตั้งใจให้ตรงกันข้าม สีชมพูสื่อถึงความงดงาม แต่ความสวยไม่ใช่ทุกอย่าง พวกเธอเป็นทีมที่ไม่ได้มีเพียงรูปร่างหน้าตาเท่านั้น แต่ยังมากไปด้วยพรสวรรค์ และล่าสุดในโลกโซเชียล ก็มีเรื่องที่ทำให้บลิ๊งค์ทั่วโลกถึงกับหัวร้อนเลยล่ะค่ะ เมื่อนักร้องนักแต่งเพลงชาวมาเลเซีย เนมวี ก่อดราม่าครั้งใหญ่กับเหล่าบลิ๊งค์ทันทีที่ปล่อยเพลงใหม่ You Know Who Is My Father ออกมาเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2564 เพราะมีเนื้อเพลงท่อนหนึ่งพาดพิงวง BLACKPINK นั่นเอง เนมวี ร่วมกับเว็บพนันออนไลน์ทำเพลงนี้ขึ้นมาเพื่อจิกกัดพฤติกรรมของผู้ชายกระเป๋าหนักในมาเลเซีย ที่ชอบอวดรวยว่าตัวเองเป็นลูกใคร แต่สิ่งที่ทำให้เหล่าบลิ๊งค์ของขึ้น คือเนื้อเพลงท่อนที่ว่ามักจะมอง BLACKPINK แล้วช่วยตัวเอง เพราะไม่เพียงหยามศิลปินในดวงใจ แต่ยังเป็นการหยามเหยียดผู้หญิงอย่างแรง แน่นอนว่าแฟนคลับ BLACKPINK ตามไปถล่มเนมวี ในโลกโซเชียลยกใหญ่ ทั้งยังเรียกร้องให้ลบคลิปวิดีโอนี้อีกด้วย ถึงอย่างนั้นแฟนคลับของเนมวีก็ออกมาโต้กลับว่า นี่เป็นแค่เพลงสะท้อนค่านิยมบางอย่างในมาเลเซียเท่านั้น ไม่จำเป็นต้องเล่นใหญ่ แถมหลายคนยังขอบคุณบลิ๊งค์ที่มาช่วยปั่นยอดวิวให้เพลงของเนมวีอีกด้วย